ไปล่าค่าหัวดีกว่าไปล่าค่าหัวดีกว่าเพื่อนแม็กแม็กล่าค่าหัวแม็ก แม็กล่าค่าหัวเว้ยแม็ก
ได้เลยปะ
นี่ครับอันนี้รถประมูลของผมเอง
คันนี้แหละคันนี้เราประมูลไหมอ่ะ
ใช่ครับรถประมูล
พี่สาวให้ผมขึ้นก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมนั่งเบาะสับเบาะนั่งหลัง
เออเดี๋ยว
พี่ได้นั่งหน้าคู่กับพี่ชายผมไหม
ขอบคุณรักไหมครับ
ไม่คือเมื่อวานขับคันนี้แหละ
เป็นไงครับคันนี้ไปขับได้ไงครับ ผมไม่เคยปล่อยให้รถของผมลุกลังผมเขี้ยวกุดน้องเขี้ยวกุดหลุดที่ไหนนะ
ไม่รู้เมื่อวานมีรถประมูลมาหลุดอยู่ที่สภาเนี่ยไอ้ที่น่ะแอดมินอ่ะ
ใช่เหรอครับ
ใช่แล้วก็เอาคันนี้ไปขับแล้วก็โดนลากค่าหัวเลย
ดูหนามก๊อฟเพ่หนามก๊อฟเฮ้ยไม่ใช่เนี่ย
แอดมิน แอด
อันนี้มันอะไรเนี่ย
แอดบอกว่าขึ้นได้
ไม่ใช่อันนี้มันบ้านเว้ย
บ้าน L2 มึงมองเป็นล่าข้าวหัวกูว่ามึงเพิ่งตื่นแล้ว
ล่าสุด
นู่นอะโคเคนนู่นอะ
ล่าสุดโคเคนเว้ย
<coughs> แล้วเมื่อวานใครขับหนีล่าค่าหัวให้อะครับ
ขับเองค่ะ
ใช่หรอหนีรอดปะ
ไม่รอด
โอ้โห
แค่รถมันดีแต่คนขับมันขับไม่เป็นเองอะ รถมันดีเกินไปอะมันพุ่งเกินอะ
รถมันก็ธรรมดานี่แหละครับ ลองหนีอีกสักรอบไหมล่ะครับ
อ๋อเหรอเฮ้ยแต่ เรียกคนให้ค่าหัวไม่มา
HHH โดเนทมา 10 บาท เรื่องใบว่าไงไอบอลก็มาแล้วนะ
เฮ้ยเพื่อนเริ่ม ขึ้นรถมาเริ่มล่าแล้วได้แล้วนะ
เนี่ยกูอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวกูขับไปกำลังขับไปสัก M 2 M อ่ะแต่เขายังไม่โดนอะไรก็เลี้ยงไปก่อนก็ได้ มัน 5M อ่ะคนเนี้ย
อยู่บนยอด บนยอดเลยเว้ย
ขอบคุณครับคุณตัว
เฮ้ย
รถเต็มโอ้โหเสียดายว่ะ ใช่ครับผม
ไม่ใช่เขาใช้เงินส่วนตัวให้ล่าเลยเหรอวะ
เฮียชินว่าไงครับเฮียชิน คนนี้น่าจะเสียเปล่า
รวยจังวะ เหี้ย
แล้วเมื่อวานคุณเสียค่าล่าค่าหัวไปเท่าไหร่ครับ
200,000เอง
ไม่เป็นไรหรอก
ยังนิ่งอยู่โคเคนอยู่เว้ย ไอ้คานคือรถคันไหนวะ
ไทยคานเหรอ
ใช่
รถไฟฟ้าสีอะที่มันกลมๆหน่อยอะ
พอนั่งสี่อ่ะอืม
ดีเว้ย
ต้องลองขับอะเพราะแก๊งเรามีอยู่นะไอ้หมู่อะมีไอ้บัฟมีไอ้บ๊อบก็มีไม่ใช่เหรอไทยคาน รถได้ไหมครับ
ขายแล้วใส่นาโนใหม่เลยแล้วกัน
คันนี้ผมเพิ่งประมูลมาคันนี้ผมประมูลมานานแล้วคุณ แต่เมื่อวานผมงงอะรถไปหลุดได้ไงคุณเจอเหรอหรือว่าไง
ก็เริ่มล่าก็ได้นะร้านหนึ่งก่อนคนจะมาเยอะก็ได้เอาชัวร์นะ
ไม่เหมือน เขามาหาแอดมินแล้วเขาก็หายไปไหนกันไปนานไม่รู้
คนเยอะเราก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นวะ
เห็นเอารถมาเลย
จุดเหินร้อยอ่ะกูตามอยู่
เออได้เพื่อนกูก็ล่าอยู่
โหเพื่อน MKK เต็มเลยว่ะต้องมาเยอะๆหน่อยนะ
เออเขาน่าจะช่วยกันแหละแค่ 5M ไม่ใช่เราต้องมาเด็เพื่อน มาเดมาเดมาเด
มาหมดทั้งวอลเลย
เราตีคนอื่นที่มาล่าได้ป่ะเฮ้ย
อะไรนะตีได้
ก็ สวย
ตีได้หมดอะล่าหัว นู่นปะนู่นปะ
ชนตกเหินร้อยแล้วนะตกแล้วนะตกแล้ว จุ้งตายสัตว์มันยิงไอ้จุ้งตก
เขาน่าจะใส่นาโนแต่ไม่น่ามีนาโนใหม่ปะ
กูไหลว่ะเพื่อน
พี่เขาพี่บอลบอกให้พี่กอฟประกาศเรียกเรากับหัวหมาพี่
เออ
บอลบอกอ่ะแล้วพี่กอฟไม่ประกาศ
เออเดี๋ยวรอเขาประกาศก่อนละ
อะไรเบค
โอ้โหแม่งชนกูตกเขาควย
รอข้างล่างเลยเนี่ยรอข้างล่างเลยเนี่ยรอข้างล่างเลยตกละ
ไม่มันมีคนชนกูตกเขาเนี่ย กูสไลด์ลงมาอยู่เนี่ย กูตายไหมนะ
ปลาสะพาน
แต่ว่าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่สภาพี่ สภา
เป็นตัวแทนอะไรวะ โอเคกับโฮป
เออกูต้องไปสภาก่อนวะ
โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อน ตายห่าหมดแผงแล้ว
เหมือนจะตายนะ
ไม่ได้ล็อกไอ้จุ้งชนลงมาเลย
รถเราอยู่ข้างบน
เอามาลงมาให้ได้
ข้างล่าง
เราน่าจะตายนะลงมา
ตายไหนวะเพื่อน
ลาก่อนได้กูว่า ไอ้จุ้งขึ้นรถได้ป่ะ
ไม่ไหนมา
เพราะมีคนยิงอยู่ข้างบนอ่ะ
พวกมึงต้องมาให้หมดวอลเว้ยไอ้พวกไอ้กายเนี่ยมาล่าข้าวหัวดิ
ผมมาเนี่ยผมอยู่บนเขาเนี่ย
เออ
ให้ผมไปสอยยิงล้อเขาก่อนก็ได้นะเพื่อน
หน่วง
ผมปืนยิงไกล
ได้เดี๋ยวจอไกล
เดี๋ยวไปเอาไว้รอก่อน
มุมนี้ผมยิงไม่ได้
ตก
มันเป็นเนิน เนี่ยพี่ขึ้นมาพุ่มเนี่ยแล้วก็จอดออกมา ยังไม่ได้พี่ ขึ้นไปข้างหลังอะไรข้างหลังอะไรตรงพุ่มไม้เนี่ย
ยิงคนแล้วก็ได้นะแม็ก เนี่ยตกแล้วเนี่ย
เพื่อนกูไม่มีรถเนี่ย
รถไปไหนแล้ววะ
นี่
แอตตัน
โดนเหยียบตายไอ้สัส
อุ้ยนี่รถผมเออ
ชนบัมลงมาแล้วพี่แบบซัดสุดแรงเลย
เดี๋ยวพาไปพา
ไอ้กูเจอรถกูแล้วโอมามึงมาชนให้หน่อยดิ
ได้ปะ
ตรงร่องข้างล่างน่ะ ข้างล่างเนี่ยในต้อง ในรูเนี่ยแอตตัน
พี่
ลงหน่อยพี่จุ๊
พี่แล้วตกภูเขา
ไปอุ้มพี่จิงจุ้งอ่ะ
ไปชุบไอ้จุ้ง
แหลกจัดเลยว่ะชนแล้วแหลกจัดเลย
F9 อ่ะไม่งั้นมันจะ
ไปที่เดิมก็ได้ไปข้างบน
ตกแมปอะโอมาพี่ชีวี
ใช่ภาพไม่ตรงกัน
กูอยู่ข้างล่างสุดเลย
เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะ
ยิงไม่ได้พี่ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ได้
กูมาแล้วละกูได้รถละ
เออ
จอดรอก็ได้เขาขึ้นอยู่เลย
รถแม่งหนึบจัดเลยวะ
เอาแม่ตกละความละลงร่องยาวเลย
ไม่ยาวหรอกไม่ลง
เออไม่เป็นไรกูรอยิงอยู่ข้างบนเนี่ย เชี่ย เออสวย
ยิงแม่งดิพี่ที่มันชนเราลงยิงแม่งก่อนเลย
ตกยาวเพื่อน
ไอ้ตัด
เอาเพื่อนตกยาวแล้ว
ไม่ยาวหรอกแม่งเลย
มีแต่รถแบบโง่ๆมาชุบมาใส่
น่าคือเสื้อน่าจะคือเสื้อขาวปะ น่าจะคนเสื้อขาวพี่ฝั่งคนนั่ง
กูบอก
รถเราจะพังครับขึ้นไปจอดที่เดิมที่เดิมมาซ่อมได้เลย ทางซ้ายเราอะ
โดนงานยิงฟรีดิงาน
พี่ผู้หญิงหายไป
มึงไล่ยิงข้างหลังเลย มึงยิงหลังเราไม่โดน เล่งว่ะ
พี่ยิงยิงยิงให้มันเสียนี่ก็นาโนก็ได้ยิงหัว นาโนแตกเลย ก็ใส่นาโนใหม่ แล้วเราแตกสี่ล้อนะพี่
แล้วก็ซ่อม
ข้างบนมี MKK
กูว่ากูต้องไปแล้วไอ้เหนียว เขาเคลียร์เรื่องใบเฮีย
ละเดี๋ยวก่อนตกยาวแล้วรอบนี้ตกยาวแล้วนะ
โอเค
ตูนเราใกล้พังแล้ว
แม็กมาแม็กมา
ยิงตัวหน้าเราตกเขาไปแล้วพี่
พี่โจกูแค่ดิ
เอาเขาหายไปแล้วไปสภา
หายพี่
ตอนแหลกจัดเลยว่ะเพื่อนเป็นไรวะพวกมึงหน่วงหรือเปล่าวะ
ไม่รู้รับ หน่อยดิเส้นเก็บเห็ดโคเคนพี่เหนียว
เลยเหรอ
โอ้
โอเค
โคตรแหลกอะ รถใครวะ
เบรกมารับไม่ดิเบรก
ขี่ออกมาแล้วเลย
ขึ้นมาไหนไม่มีรถไม่มีรถแพ้เนี่ยเดี๋ยวเขาตายเนี่ย
ไม่รู้เขาไปไหนแล้วว่าผมคุยธุระก่อนเดี๋ยวผมเข้ากลับมารับแล้วนะ
เบรกที่เดิมเบรก
ออกมาไกลแล้วมีใครอยู่ใกล้อะ
เตอร์มาอยู่ไหนอ่ะ
เขาไปไหนแล้ววะแม็กคนนั้นอะค่อยกลับมากันคุยธุระก่อนแล้วกัน
จุ้งอยู่ไหนพี่มาแล้ว
อย่างน้อยเราก็ทำให้เขาจดจำว่า เรา
พี่เหนียว
เขาน่าจะจำเราแม่นว่าเราทิ้งเขา
ไปยังไงดีวะ
ไอ้ฝั่งไหนฝั่งค่ายทหาร
มาจุ้งมา
เก็บบัว
แม็กซ์สลับที่นั่งแม็ก
หนูได้ที่นั่งได้แล้วพี่เหนียว
แม็กซ์สลับที่นั่งนี่แม็ก
สารสาร
นึกว่าจะมาโชว์เก่งลายโหที่ไหนต้องมาโชว์ละดูครับใจเย็นครับไปแค้นอะไรขนาดนั้นนะมันก็คือลายเขาเว้ยเฮีย
ประมาณนายอยู่ไหนน่ะ
แคสเว้ยเพื่อน
เราก็แค้นเมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
แม่งแคสทีแคสแบบเป็นฝูงเลย
เป็นฝูงเลย
เพื่อนคุยกันไหม
เป็นอะไรวะ
ลองคิดว่ามันมีตอรี่กันดิ
มันมาอยู่ข้างล่าง
เพื่อนคุยกัน
ตายแล้ว
กูว่ามันเป็นเพื่อนกันตอนแรกโอมาจะเป็นพี่ด้วยเฮียกูให้มันเป็นเพื่อนกัน
อยู่ไหน
แต่รถแม่งเหนียวจัด
เพื่อนข้างหลัง
เอามาหมอตาย
เอามาแล้วติดดวช่วยทิ้งดิ ได้ละ
ได้ไหน
เหนียวมาสะพายดิเหนียว
เออวันนึงกูมาหยิบไอติมก่อนจะตาย
ปวดท้องไว้
อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับ LK Hope มา
ครับ
อันนี้ไอโฮปมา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  อืม อันนี้เราส่งมาแล้วเนาะไอเรื่องที่เราแจ้งกันเนี่ยในระยะเวลา2 วันเกือบ3 วันเนี่ย คือทางแอดมินให้ระยะเวลาไปเพราะยังไม่ได้เคลียร์เคสนะครับก็คือให้ส่งไปจนหมดก่อนเนาะ แล้วก็ดูว่าอันไหนเข้าข้อบ้างไม่เข้าข้อบ้างอันไหนไม่เข้าข้อเนี่ย
เข้าข้อ
ปัดตกหมดนะครับผมจะเอาแต่อันที่มันเข้าข้อเนาะ
เข้าข้อเข้าเส้น
อันที่มันแบบว่าปัญญาอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือปัดตกไปเลยนะครับไม่ต้องถามไม่ต้องเอากฎมาอ้างเพราะอย่างที่เราบอกไป กฎช่างหัวกฎนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้ส่งผลมากมายหรือแบบว่า เป็นการกระทำผิดเยอะแยะมากมายแต่บางสิ่งบางอย่างที่ กฎไม่ได้ระบุก็เช่นกันนะครับถ้ามันส่งผล เนาะ อันนี้น่าจะเข้าใจตรงกันเพราะประชุมก็น่าจะมีฟังกันบ้างแหละใช่ไหมไม่ใช่ว่านั่งหูทวนลม นะเวลาจะมาแจกวงแจกใบกันก็ หูตาแดงกันไม่เอาอย่างนั้นนะ เอาละทีนี้ผมมีอยู่สองเรื่องนะครับก็คือเป็นการตัดใบของทั้งคู่นะครับเป็นเรื่องเป็นฝั่งละใบเนาะ เอาฝั่ง lk ก่อนแล้วกันนะครับฝั่ง lk เหมือนจะเป็นเคสของ ผมไม่รู้ว่าใครคีระป่ะคีระหรือเปล่าที่โดนตีอยู่ตรงเรเบลคีระอยู่ไหมครับ
ครับ
คนไหนใช่เราหรือเปล่าโดนตีอยู่ตรงเรเบล
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะโดนตีแล้วทีนี้เรามันบักกำแพงออกไปถูกไหม
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้มาต่ออันนี้ฝั่งโฮปแจ้งแต่ว่าคืออันนี้มันไม่ได้แบบ เป็นเรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นก็คืออันนี้ผมมองว่า เป็นเหลืองหรือบำเพ็ญอยู่ที่ฝั่งโฮปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราคุยกันต่อสรุปทีละเรื่องอันนี้ของฝั่ง lk เนาะถือไว้หนึ่งอัน แล้วก็ทางฝั่งของโฮปอันอย่างอื่นผมปัดตกหมดนะ แล้วก็ฝั่งของโฮปก็คือเป็นเคสของบีมนะครับที่บัฟเกี่ยวกับเรื่องของการโดนใบไปของ lk เนาะ ก็คือจะบัฟในทางอ้อมหรือทางตรงก็ตามแต่คือผมก็ไม่ได้โง่ผมรู้อยู่ว่าหมายถึงอะไรเอาง่ายคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะรู้อยู่แก่ใจ
เอ้ยใครอ่ะใครไป
อันนี้ผมให้เป็นเหลืองกับบำเพ็ญเหมือนกันแล้วแต่จะเลือกของฝั่ง lk
โอเคกลับมารับกล่องแคสค่ะ
อันนี้คุยกันเลยครับ แค่นี้มีแค่นี้เรื่องอื่นตัดตกหมดเลย ถ้าคิดว่าอันไหนเข้าข้อมาแย้งเพิ่มได้เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเอาเรื่องที่มันฟันได้ก่อน
เรื่องเราจัดเลย
แล้วเนี่ย
อันไหนเข้าข้อเดี๋ยวค่อยว่ากันเพิ่มแต่จะแจ้งใบใหม่มาไม่ได้นะมันหมดเวลาแล้วนะให้เวลาแจ้งไปเยอะแล้วนะ
พี่กาย
แต่ว่าอันไหนที่เคยแจ้งมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันต้องได้นะเดี๋ยวมาอธิบายกันต่อเดี๋ยวไปนั่งแชร์จอนั่งวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งแต่เท่าที่ดูมาทั้งหมดมันไม่น่ามีอะไรเข้าข้อหลักๆมีสองเรื่องนี้ครับ ใบเหลืองกับบาเพนเอาฝั่งไหนก่อนครับฝั่ง โอเคก่อนว่าไงฮะเรื่องของบีม ต่อจากนี้ไม่มีนะเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดมีอีกก็คือผมแจกใบอย่างเดียวนะ
ฮะ
เรื่องนี้ไม่ต้องเขียนในกฎเลยด้วยซ้ำ เพราะมันรู้มืออยู่มันรู้อยู่แล้วว่า มันส่งผลต่ออีกฝ่ายยังไงนะครับอันนี้ common sense เลย เป็นใบเหลืองแน่นอน
โฮปว่าไงครับลองให้โฮปบอกก่อนเลยก็ได้ครับ
ให้โฮปว่ามาด้วย
ว่า แยกย้ายกันเลยนะครับ ถ้าเรื่องไป
ถ้าย้ายก็เป็นบำเพ็ญนะบำเพ็ญอยู่ดีครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่มีอะไรก็คือไม่โดนใบแต่โดนบำเพ็ญนะ
ได้ครับ
เอาเป็นบำเพ็ญคู่เลยไหมครับ ฝั่งโฮปกับฝั่ง LK
ได้ครับได้
แต่ถ้ากรณีเรื่องคำพูดเนี่ยต่อจากนี้ก็ฝากเลสบอกฝั่งน้องๆหน่อยแล้วกันนะเลสมันต้อง safe กันทั้งสองฝ่าย รอบหน้าถ้าจะเกิดซ้ำคนเดิมไปมันหนักขึ้นนะ รอบหน้าจะไม่ให้ยกเลิกเป็นบำเพ็ญนะรอบนี้ยังเป็นบำเพ็ญได้ แต่ถ้าเกิดรอบหน้าคือไม่มีเตือนแล้วฉะนั้นถ้างั้นเป็นบำเพ็ญฝั่งละ5,000พี่ สภา ฝั่งละ5,000ครับ ก็คือแบ่งได้แค่3คนเฮ้ยผมให้5คนแล้วกัน
ได้
แบ่งได้แค่5คนคนได้คนละพันไปนั่ง
เอา 3หรือ5
5คนพี่5คน5คน
5คนนะ
สองเคสนี่
มา
โอมา
เออยังนะครับมีแค่นี้ฮะไม่มีใครโดนใบก็เอาบำเพ็ญ
หา5คน
5,000 5,000หา5คนมาหารกัน
แค่ใบเหลืองแค่1,000เดียวเองนะบอล
ใบเหลือง1,000เดียวก็ช่างมันดี
รีใบมันจะมาแล้วนะ
ถ้ารีใบมันก็จะมาแล้วแต่คือใบใหม่มันรีไม่ได้
ไม่รู้ว่าผมโดนเหลืองอยู่ต้มอยู่ไง
เอาง่ายๆคือบอลอ่ะมึง1,000เนี่ยมึงมาหารมา5ก็คือคนละ200เองจบ
ไม่เอา5,000
5,000นะพี่
พี่กีฬานั้นเอาเหลืองดีกว่าพี่แล้วเราปลดรอบถัดไปดีกว่าผมว่าพี่ไม่หลุดอยู่แล้ว
ผมให้
น้อยกว่าด้วยนะ
ผมให้ฝั่งละ8แล้วกันจะได้ยืนคุยกันนานๆหน่อยมันจะได้ไม่เสียเวลา
ไม่
5,000หาร8เท่าไหร่
ของเรา
ไม่กูเลือกไปแล้วอ่ะ
ไม่กี่ร้อย
ไม่เราเลือกได้ดิพี่ลองไหมลองไปคุยกับเขาพี่ลองคุยกับเขาไหม
กูไม่รู้ว่าใบติดตัวกูใบอะไรไง
ไม่ถึงชั่วโมง
พี่ลองเช็คก่อนเช็คก่อน
ดูก่อน
พี่สะอาดนะ
ช่วยกันสามัคคี
เพราะไปโดนรอบ
เอางี้เดี๋ยว
ไปบำเพ็ญรอบหน้าดีกว่า
ไม่ให้เขาหา
ใบติดตัว
เขามาเขาจ่ายเป็นใบเลย
ใบติดตัวกูใบเหลือง
ใบเหลืออีกก็ส้มมา
ไอ้บีม4
อย่างแรกเลยไม่คุ้ม
ไอโมจิ5ไปเอามา LK เลือกให้อยู่ไหน LK คิระ1ไอเหนียว2ไอหลอด3ไอบ๊อบ4
หลอดไม่อยู่บ๊อบไม่อยู่ครับพี่
โอเคเอ้าอะไรวะนี่กูเลือกให้เลยเนี่ยกูเลือกเดี๋ยวตัวเด็ดเลยเนี่ย
โอมาวิ่งมารับอยู่นะพี่เห็นไหมนะ
โอมาอะไรเหรอ
5,000หาร8มันตก625นะ
ใช่625
ผมปัดให้กลมผมให้คนละ400แล้วกันมันจะไม่นานมากมันจะไม่นานมากเผื่อ
ผมหายไปเยอะเลย
เดี๋ยวผมลดให้คนละ400ก็แป๊บเดียวไปเอาคนละ400นะ8คนตามนั้น
ไม่ต้องเอาอะไรนะมึงเอา
8คน
ตามนั้นคนละ400ไปกวาดเพลินๆนะ
เพื่อนกิฟมาให้น้ำส้ม
มึงก่อนเลย400ถูกไหม
ครับพี่
มึงเอาก่อนอันนี้จริงเนี่ยสาระหรือสาลาย
อะไรนะ
มึงเอาก่อนเลยเหรอ400
ทำไมอ่ะไม่ค่อยเอาได้เหรอ
มึงจะทำจริงเหรอหรือให้เด็กมาทำ
เหมือนใครทำอ่ะผมมันใบผมไงไม่เป็นไรหรอก
อ๋อแล้วไม่ชอบหน่อยนะเอางี้
ช่วย
คนเดียวเลยคนเดียวเลยเท่ๆแบบไม่ต้องเพื่อนกูเองอย่างนี้เลยคนเดียวเท่ๆเอาดิ
เออช่วยดีแล้ว
มันหารได้กี่คนพี่ก๊อฟ
8คน8คน8คนไปต่อแถวมาทีเดียวเลย
ใช่ไหม8คน
คนละ400
โดนใบอะไรไปที่แจ้งไงแบบแต่ของกูมันโดนใบด้วยไงมันเลยคุยนี้กัน
เนี่ยตรงเนี้ยไป
อันนี้ก็ยังไม่ครบ
เอ้ยมึงมาอีก4คน
ไอ้กายมึงเยอะเหรอ
400ดิ
มึงเอาทุกดอกนะมึงเอาทุกไฟเลยนะบำเพ็ญเนี่ยมึงชอบเหรอ
ไม่พี่ใส่ทีละคนเลยมาใส่ก่อน
ไม่มันไม่ครบเดี๋ยวมันงงอันนี้
ไม่งงเนี่ยก็นับคน
อันนี้ห้าอันนี้อ่ะไปก่อน
ตรงนี้5แล้วเดี๋ยวให้มาอีก3
อ่ะมึงช้อนกันดิเอามึงก่อนก็ได้มึงอยากไปก่อนไปก่อนได้
เอ้ยมึงมาสภาอีก3คนนี้มาช่วยบำเพ็ญอ่ะ
บักที่กำแพงแล้ว บัวเนี่ยกูบักในกำแพงแล้วก็กูหนีต่อไงบักหลุดแมปมา
ไอ้ไก่นี่ไอ้ไก่นี่เอาตลอดเลยนะมันชอบเอาไว้ละมึงถามมันดิ
ใครอะพี่
ไอ้ไก่มันเอาทุกไฟที่มีบำเพ็ญเลยนะ
มันว่าง
อ๋อมันชอบเนาะ
400อ่ะ คนดูมึงแลดูหิวกับกูเนาะอีเหี้ย ไอหมาเย็ดแม่เขาทำอะไรอยู่เนี่ยแม่งทวิตไม่หยุดเลยว่ะคนดูครับ ผมเข้าใจครับผมเข้าใจแต่ผมดูผมก่อนดิครับ แม่งจะสาวให้ไม่ได้เลยว่ะหิวจัดเลยว่ะ
รักไม่รักไม่
เราต้องอย่าหิวดิเราเย็นดิเราเคลียร์วันนี้ก่อนดิ